กราบสวัสดีแฟนเพจอีกรอบ มาเบิ่งบาอันนี้ คือจังบักเด่นบ้านเฮานี่ล่ะ แต่เขาเอิ้นบักอีหยังบุจำชื่อมันบ่ได้ คือจังลูกพุดใหญ่บ้านเฮาเนาะ ลูกพุด แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเอิ้นหยังเนาะพี่น้อง ค่อยก็บ่รู้คือกัน มาดูกัน อืมกัดบ่ได้ เอามือรถนะ พอจับบ่เอามือ อืม แซ่บแท้ มางี้ ย้อยสดๆวันนี้ อืม น้ำปลาแดกปลาร้านางฟ้าคือแซ่บแท้ อืม กูได้ง่วงมาเด้อทางไทย ขออนุญาตฝั่งไทยกิน ฝั่งเมืองนอกประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ พันว่ะ อืม แซ่บ กินจังสิก็ได้แอบฝรั่งไทยเด้อพี่น้องเบิ่ง ไอ้มาเอ้ยตอนค่อยเด้อเด้อค่อย <laughs> คลิปกันเด้อ หืม แซ่บมาก นานๆที่จะกินเนาะ สองสามมื้อจะกินเท่านึงแซ่บหลาย อืม มันลอยฟ้าแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งอะ มันลอยฟ้าแล้วมันจะเข้าปากค่อย อืม แซ่บขนาด กราบสวัสดีเด้อพี่น้องแฟน